Redmi 12 5G อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ใครที่กำลังหามือถือหน้าจอใหญ่ๆนะ และสามารถใช้งาน AIS 5G ได้ตั้งแต่แกะกล่องคุณมาถูกที่แล้ว เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ เพียงแค่คุณซื้อกับทาง AIS นะ คุณจะได้นะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 3,199 บาทเท่านั้น พร้อมยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆนะคะ อีกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวนี้มาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมต้องเป็นเครื่องนี้และทำไมต้องซื้อกับ AIS พร้อมแล้วไปดูกันเลยงั้นเดี๋ยวไปเริ่มที่เรื่องของหน้าจอแล้วก็ดีไซน์กันก่อนเลยละกันนะคะ จอตัวนี้เนี่ยใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนะ มากับขนาดอยู่ที่ 6.79 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย refresh rate จะเป็น 90 Hz นะคะ แล้วก็ดันความสว่างสูงสุดเนี่ยได้ที่ 550 nit นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงตัว panel เนี่ยมันจะเป็น IPS LCD นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าแสดงผลได้โอเคเลยนะ เดี๋ยวผมจะกด play ให้ดูค่ะ ให้ดูนะ นี่โซโรของเรา อย่างเท่นะทีนี้ค่ะเวลาอัตราส่วนจริงๆเนี่ยของ Netflix นะคะมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าเราขยายนะคะให้มันเต็มจอเนี่ยก็จะมีการทอนบนล่างไปบ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็แสดงผลสีสันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าทำได้โอเคนะใช้ได้นะคะอาจจะมีมุมมองที่แบบจากข้างๆอย่างนี้บ้างนะที่รู้สึกว่าแบบอุ๊ยทำไมมันถึงแบบมีสีที่ไม่เท่ากันบ้างนะคะนิดหน่อยนะอันนี้ก็บอกไว้นะด้วยความที่ราคาเนี่ยมันค่อนข้างประหยัดมากๆนะคะอีกอย่างนึงที่อยากจะให้ดูก็คือนี่พื้นที่ของหน้าจอค่ะเป็นไงบ้างพื้นที่ของหน้าจอนะคะก็ทำออกมาได้ถือว่าพยายามจะสมมาตรนะบนล่างพยายามจะสมมาตรแล้วแต่ว่าด้านล่างนะคะชินจะหนากว่าด้านบนอยู่พอสมควรนะคะก็เป็นปกติของมือถือในกลุ่มราคานี้แหละซ้ายขวานะคะค่อนข้างจะทำได้บางนะใช้ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณของกล้องด้านหน้านั่นเองค่ะถือมือแบบนี้นะดีที่หน้าจอมันตรงทุกคนตรงแบบบนล่างซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องห่วงนะใครที่ไม่ชอบจอตรงนะคะหรือพี่ท่านไหนเนี่ยจะเอาออกไปรับงานนะคะเหมือนที่บอกไปว่าจอเนี่ยสู้แสงได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ตัวนี้สำหรับ IP เนี่ยรองรับนะคะก็จะเป็น IP 53นะน้ำกระเซ็นอะไรแบบนี้ก็สามารถโดนพอได้นะคะด้านข้างเนี่ยตัวเครื่องจะเป็นแบบเหลี่ยมแบบนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเนี่ยหลังเนี่ยตรงเช่นเดียวกันนะคะสีสวยมากนะอันนี้เป็นสีฟ้านะคะว่าสีนี้น่ารักมากเลยแล้วก็มีการวางกล้องนะคะกล้องจะมีทั้งหมด2กล้องด้วยกันแบบนี้นะคะมีโลโก้ Redmi 5G เนาะต้องบอกงี้ค่ะว่าสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะน้ำหนักเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยนะน้ำหนักจะอยู่ที่199 กรัมนะคะไม่รู้สึกว่าหนักจนเกินไปนักนะแล้วก็วัสดุของเขาค่ะจะได้กระจกนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยเมื่อกี้เนี่ยเล่าถึงความจอใหญ่ไปแล้วนะคะแต่ว่าสมัยนี้ค่ะมือถือเนี่ยต้องมาพร้อมกับกล้องเจ๋งๆด้วยใช่ไหมเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องคู่ AI นะคะความละเอียดสูงสุดอยู่ที่50ล้านพิกเซลและยังมีเลนส์อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth นะคะความละเอียด2ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะตัวนี้จะเป็นไฟแฟลชนะคะ
ทีนี้กล้องหน้าค่ะ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล
สิ่งที่มันดีมากๆเลยก็คือ Redmi 12 5G เครื่องนี้ค่ะให้ฟังก์ชันที่เป็นการถ่ายรูปเนี่ยมาแบบจัดเต็มมากๆเลยเดี๋ยวพามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเริ่มแต่การถ่ายภาพนะคะก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆที่เราสามารถใส่ได้มีโหมดนะคะ Portrait เนี่ยที่สามารถปรับนะเรื่องของค่า F ได้นะคะว่าต้องการให้เราเบลอมากหรือเบลอน้อยนะคะซึ่งเราการ setting เนี่ยมันจะเพิ่มเติมได้จากด้านบนตรงนี้นะคะรวมทั้งยังมี Night Mode ทุกคนที่คุณสามารถจะถ่ายภาพในเวลากลางคืนเนี่ยได้ถือว่าทำได้โอเคเลยทีเดียวมีโหมดที่เป็น50ล้านพิกเซลนะคะถ่ายภาพออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความคมชัดนะคะแล้วก็จะ crop เนี่ยตรงไหนไปใช้ก็สามารถใช้งานได้นั่นเองแล้วก็จะมีโหมด Time Lapse นะคะก็สามารถถ่ายเนี่ยภาพวิดีโอที่มันเร็วๆได้เนาะมีโหมดวิดีโอค่ะวิดีโอตัวนี้นะจะความละเอียดสูงสุดนะคะกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 1080p นะคะ 30 fps นะคะ ส่วนกล้องหน้านี่กล้องหน้าก็จะได้ 1080p 30 fps เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงละกันว่าภาพที่ถ่ายได้จากเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง performance นะคะ และการเล่นเกมกันนิดนึงค่ะ ขอเล่นด้วยเกมโปรดอุ้มตอนนี้ละกัน เพราะว่าเล่นอยู่เกมเดียวเลยนะ Eggy Party นะคะ เกมนี้เนี่ยผมบอกไปหลาย ๆ ครั้งนะคะ ว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้พลังงานแล้วก็ performance ของตัวเครื่องเนี่ยโอเคเยอะเลยนะ ทีนี้ค่ะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็คือเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ลื่น ๆ นะคะ แล้วก็ตัว ROV นะ ใครเล่น ROV นะคะ ก็สามารถเล่นแบบที่เป็น High Frame Rate ได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอุ๊ยอยากเล่นเกมนะคะ มันเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะคะ การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลพอประมาณ ต้องบอกว่าอย่าไปเทียบนะคะ กับพวกแบบมือถือที่เป็นกลุ่มแบบราคาหมื่น up อะไรแบบนี้นะ เพราะว่า performance อันนู้นนะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะในเชิงของราคาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูกันด้วยเนาะ เสียงเนี่ยถือว่าทำเสียงได้ดังดีนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าจะมีแค่ลำโพงตัวเดียวนะคะ อยู่ที่ฝั่งขวามือด้านล่างตรงนี้นะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ทุกคน ตัวนี้เนี่ยเห็นมันบางๆเบาๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับแบตก้อนใหญ่มาก 5,000 มิลลิแอมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเล่นเกมได้ยาวๆนะคะ หรือเอาออกไปถ่ายรูปเอาออกไปรับงานเนี่ยก็จะอยู่ได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของการชาร์จนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์ทุกคน แอบเสียดายนิดนึงนะว่าถ้าให้เนี่ยเยอะกว่านี้มานะคะ ก็น่าจะทำให้ตัวนี้เจ๋งกว่านี้นะ แต่ว่า 18 วัตต์นะสำหรับราคานี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ ดูมาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมสำหรับตัว Redmi 12 5G เครื่องนี้ค่ะ ราคาปกติของเขานะคะจะอยู่ที่ 5,999 บาท แต่เพียงคุณนะคะไปซื้อกับทาง AIS 5G ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือราคาเริ่มต้นสุดพิเศษนะ 3,199 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะ มีแพ็กเกจต่างๆเนี่ยให้คุณได้เลือกใช้งานกันนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน เพราะว่าราคาพิเศษแล้วยังมีนะคะสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก สิ่งแรกที่คุณจะได้นะคะ ก็คือคุณจะได้รับชมค่ะในส่วนที่เป็น AIS Play Premium Plus นะคะ ยกตัวอย่างนะคะก็จะมีเป็น HBO Go มี Viu นะ Monomax beIN Sport นะคะ แล้วก็ AIS Karaoke อะไรแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเนี่ยคุณจะได้นะคะ รับชมฟรีเลยนาน 3 เดือน อย่างที่ 2 นะคะ คุณจะได้รับฟรีเลยในส่วนที่เป็น AIS Point นะคะ ได้ไป 100 คะแนน เอาไปใช้นะคะกับสิทธิพิเศษอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย อย่างที่ 3 นะคะ รับฟรีของพรีเมียมค่ะ ก็จะเป็นกล้อง Xiaomi Smart Camera C200 นะคะ มูลค่า 1,090 บาทค่ะ เฉพาะการซื้อเครื่องเปล่าเนี่ยผ่าน AIS Shop แล้วก็ AIS Online Store สำหรับตัว Redmi นะคะ 12 5G เนี่ยยังได้ Redmi 12 5G Gift Box นะคะ มีทั้งร่มแล้วก็ที่ตั้งโทรศัพท์เนี่ยมูลค่า 590 บาทค่ะ ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องแบบพร้อมแพ็กเกจเลย 4 ค่ะ คุณสามารถเลือกผ่อนนะคะ ผ่าน A-Money ได้ทุกคน ไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถผ่อนได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังได้รับเครดิตเงินคืนนะคะถึง 10%เลยทีเดียว 5 ค่ะ ก็สามารถจะผ่อนนะคะ 0%เนี่ยได้นานสูงสุดถึง 15 เดือน เพียงแค่คุณผ่อนกับทางกรุงศรี First Choice นะคะ ก็เรียกว่าอนุมัติไปภายใน 30 นาทีเลยด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Redmi 12 5G ค่ะ บอกแล้วว่าซื้อกับทาง AIS เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะอ้อและสำหรับใครที่กังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะมีที่สแกนลายนิ้วมืออยู่ข้างๆ ตรงนี้สแกนเร็วดีนะคะ และอย่างที่บอกไปว่าคุณสามารถใช้งาน AIS 5G ได้ตั้งแต่แกะกล่องเลยทีเดียวค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถเนี่ยไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ AIS Shop ที่ร่วมรายการค่ะ หรือ Telewiz ที่ร่วมรายการนะคะ แล้วก็ทาง AIS Online Store อีกด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ใน description ด้านล่างแล้วกันเนาะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ